เรื่อง การให้พรแก่กันนั้น แม้คำให้พรนั้นจะเป็นจริงหรือไม่ก็ตาม แต่ผู้รับพรก็มีกำลังใจ สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า อันบริษัทหมู่ใหญ่แวดล้อมแล้ว ประทับนั่งแสดงธรรมอยู่ ได้ทรงจามขึ้น ภิกษุทั้งหลายได้ถวายพระพรอย่างอื้ออึงว่า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงทรงพระเจริญพระชนมายุเถิด ขอพระสุคตจงทรงพระเจริญพระชนมายุเถิดพระเจ้าข้า การแสดงธรรมต้องหยุดลงพระเสียงถวายพระพรนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลที่เขาให้พรว่า ขอท่านจงเป็นผู้มีอายุยืนเถิดในเวลาจาม ผู้นั้นจะพึงมีชีวิตหรือพึงตาย เพราะเหตุที่ให้พรนั้นหรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ไม่เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงกล่าวให้พรว่า ขอท่านจงเป็นผู้มีอายุยืน ภิกษุใดให้พร ภิกษุนั้นต้องอาบัติทุกกฎสมัยต่อมา ชาวบ้านได้ให้พร ในคราวที่ภิกษุทั้งหลายจามว่า ขอพระคุณเจ้าทั้งหลายจงเป็นผู้มีอายุยืนเถิด ภิกษุเหล่านั้นยำเกรงอยู่ในพระวินัยนั้น จึงไม่กล้าให้พรตอบ ชาวบ้านเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่าไฉนพระสมณะเชื้อสายพระสักยบุตร เมื่อเขาให้พรว่า ขอท่านจงเป็นผู้มีอายุยืนเถิด กลับไม่ให้พรตอบเล่า ภิกษุทั้งหลาย จึงนำเรื่องนั้นไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย ชาวบ้านมีความต้องการด้วยสิ่งที่เป็นมงคล เราอนุญาตให้ภิกษุผู้ที่เขาให้พรว่า จงมีอายุยืนเถิด ดังนี้ ให้พรต่อแก่ชาวบ้านว่า ขอท่านจงเจริญ มีอายุยืนนานเถิด